วันนี้พาเข้าสวนสามพราน Love at first Bite วันนี้ หลังจากที่ทานอาหารกันอิ่มแปร่แล้ว พบกับไมตรีจิตจากคุณเจ
สุรี
สุรี เจ้าเก่า น้ำจิตน้ำใจยังกับพายุ เราพาเข้าสวนหลังจากที่อิ่มแล้วก็ปั่นกันไม่ออก ก็เห็นกันตามสภาพนี่แหละครับ ลอยลมไปลอยลมมา เข้าสวน ไปกัน สนุกสนานเฮฮาไปเรื่อยๆไม่ได้หวังอะไร
วาง
<laughs>
ออกกำลัง
ออกกำลัง แบบไปกันเรื่อยๆ แล้วนี้เราก็พาเข้าสวนสามพรานบริเวณ แนวตะเข็บต่อระหว่างสามพราน สมุทรสาคร ราชบุรีอะไรทำนองนี้ บ้านแพ้ว นี่ก็เป็นรถที่มาเก็บ ผลผลิตในสวน เหล่านี้ก็จะเป็นสวน ต่างๆมีทั้งมะนาวมีทั้ง น้อยหน่า แล้วก็เป็นการบูรณะในย่านนี้ สวนฝรั่ง เราไปกันเรื่อยๆตอนนี้เพราะเนื่องจากเราไม่สามารถทำความเร็วได้ อิ่มกันเป็นทั่วหน้า เป็นไงเสือสูงวันนี้อิ่มไหม
ไม่อิ่ม แต่ไม่อยากกินแล้ว
วันนี้น้องเสืออ๋อยก็มา เต็มที่
กินเต็มที่
วันนี้กินเต็มที่ตั้งแต่เปิดตัวเลย วันนี้ลุงออดสุดยอดกว่าใครเล่นเย็นตาโฟพิเศษ ชามเบอเริ่ม เสือเจ๊แต๋วก็น้อยหน้าใครซะที่ไหน
รถอเมริกันแน่ๆเลยคันยักษ์ๆอย่างนั้นตะกี้ตุ๋ยเห็นไหม
อะไร
รถอเมริกันคันจอดอยู่รถเก่า
อ๋อ วันนี้เสือเอ๋ มาแบบชนิดแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว เพราะว่าไม่ได้ปั่นมานาน พาเข้าบรรยากาศในสวนสามพราน เป็นไงเสือเอ๋วันนี้ <laughs> ยังคงหล่อเหมือนเดิมนะเรา <laughs> บรรยากาศรอบๆสวนสามพราน